ถุงละสี่สิบ จ้าเหลือแต่ถุงใหญ่ลูกถุงเล็กหมดแล้ว
อันนี้ถุงเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยเอาเงินพรุ่งนี้
ฮะนี่เราจะจ่ายให้ตัวเองอยู่นี่ไม่ต้องซื้อ
รอพรุ่งนี้ บอก
อะไรคะ
ขอบคุณค่ะแม่
ไอ้น้ำอันนี้บอก
อีกห้านาทีนะทุกคนอีกห้านาที
ที่หนูพยายามไปไกลเลยเนาะ
เราก็จะกลับแล้วนะ
โอ้ยเดินกระเพกกระเพกก็นี่ ฮะ มันเอาน้ำซุปมะพร้าวใส่ด้วยไงน้ำ
อันน้ำอีกเนี่ยแม่
น้ำซุปเก้าใส่
แม่น้ำอีกเนี่ย
น้ำซุปของเมื่อเช้าไง มันต่างกันไหม ฮะ มันต่างกัน
พอละ
เอาก็มันใส่ในนั้นไปแล้วเนาะ เอออันเดียวกันนี่แหละ
ขอบคุณหกสิบสี่ท่านด้วยนะคะ
ก็ดูมันจะต่างไปไหน
เดี๋ยวแอดมินก็จะ
มันใส่ไปแล้วไง
ลองดูเนาะ
เหลือถุงเดียวสุดท้ายรีบตัดสินใจเลย เหลือถุงเดียวสุดท้าย
ขอบคุณเก้าสิบเอ็ดท่านด้วย
ฮะ ว่าไปบ่หาเอาหรอก
ขอบคุณค่ะ อีแม่บ่เอาน้ำเขาเลย
บ่เอาดอกบ่เอานั่นบ่เอานั่นตามกำลังใจซื้อ ปวดขาสิตายอยู่นี่เจ็ดมาน้อยเพราะว่ามันทุนเฮามันน้อย
อืม
เออแต่มันทุนหลายมันจะสิยากอีหยังเลย
ค่ะ
ราคามันเถาะใช้จ้ะ
ขอบคุณด้วยค่ะแม่เดี๋ยวค่อยเอามือรุ่น
จ้าไปขาย จ้า
ตาบ่ได้
เอาเลยจ้าเหลือถุงเดียวสุดท้ายจ้า
ขอบคุณเก้าสิบเอ็ดล้านดวงใจด้วยนะคะขอบคุณนะคะโอ้มีคนมาตั้งเก้าสิบคนหมดเลยแม่
ฮะคนไรบ่
เก้าสิบกว่าคนอืมเกือบเก้าสิบแปดบ่มาหอดร้อยจักเที่ยจังว่าลูกก็โทรมาตามแล้ว
เออ เออ
เขาสิหายเลยบัดนี้
พอแล้วพอแล้ว
อ่านะคะ ไม่ไม่เหลือสี่นาทีหนูจะเดินไปรถแล้วหนูจะกลับไง เขารู้อยู่เขามาแล้วเขาโทรเตือนแล้วแม่ไปเด้อ
จ้า
โอเคค่ะ
ไปแล้วไปจ้า
ค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณเก้าสิบ แปดล้านดวงใจนะคะกับสิบแล้วก็สามเลิฟนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เราในวันนี้นะคะแอดมินก็คงจะ ครบสี่สิบนาทีแอดมินก็จะลงไลฟ์นะคะเพราะว่าแอดมินติดธุระนะคะวันนี้นะคะติดธุระก็จะไป นะ ไปทำธุระก่อนนะทุกคน นี่บรรยากาศตลาดนะคะอีกสามนาทีนะคะ นี่ก็คือ ขอบคุณนะ โอเคนะคะบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะเดี๋ยวเก็บช่วงนาทีสุดท้ายแล้วกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ Hello everyone Hello my friend Thank you so much for watching นะคะ เอฟ ซี แอดมินขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง วันนี้ติดธุระนะคะ อาจจะลงเร็วไปนิดนึง อันนี้ก็เก็บบรรยากาศในตลาดเมืองสุรินทร์ให้ชมกันนะคะ ในรอบเย็นวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ข้างหน้าเราก็จะมีกบยัดไส้และของกับข้าวพื้นบ้านอาหารมากมายเลยนะทุกคนนะคะ มีให้เลือกมากมาย ถือว่าตลาดวันนี้ค่อนข้างที่จะโล่งนิดนึง แต่ก็เขาทำความสะอาดล้างตลาดกันนะทุกคน ล้างตลาดกันมันก็เลยจะมาประมาณนี้นะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็ได้อาหารวันนี้แม่ให้แกงจืดแล้วก็จะกลับบ้านนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้เราขอบคุณทุกกำลังใจเลย ก็อย่าลืมนะคะ เราก็ทำวิดีโอก็ไปติดตามทางช่องวิดีโอของเราด้วย ในการคลิปวิดีโอท่องเที่ยวในเมืองสุรินทร์ในที่ต่างๆนะคะ อาหารในเมืองสุรินทร์หลากหลาย ก็เที่ยวตลาดเมืองสุรินทร์ชมผ้าไหมเมืองสุรินทร์ช้างสุรินทร์นะคะ ก็ไปติดตามได้เลยทางช่องของเรานะคะชมในวิดีโอนะคะ ไม่ข้ามโฆษณานะคะเพื่อนซีเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทางช่องของเรานะคะ จะได้เกิดประโยชน์นะคะ ถ้าดูแล้วข้ามโฆษณานะคะ ก็ไม่ได้คลิปของเราก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ ให้กับแอดมินนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ชมคลิปของเราก็ไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุก ๆกำลังใจนะคะโอเคแต่ครบ สี่สิบ นาทีแอดมินก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะเดี๋ยวแอดมินค่อยเจอกัน เดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันช่วงต่อไปนะคะ ทุกคนเนาะสำหรับไลฟ์นี้แอดมินจะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่าน Thank you so much for watching ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ